สวัสดีครับ Bird Eye View วันนี้ภาคประชาชนคนสาธารณสุข พาท่านมาร้อยเรียงสืบสานงานสุขภาพดี Unseen Health ที่พังงา นะครับ มาดู งานสุขภาพที่เขาบ่มเพาะ สร้างขึ้นมา เพื่อให้ภาคประชาชนมีสุขภาพดี และมีความสุข ยังไงก็ตามผมมาได้เลยครับ นะครับ ตามผมมาครับ อย่าไปใน ปักใต้บ้านเราอย่าไปในใต้บ้านเรา นะครับเมื่อเรามาถึงพังงา ถ้าจะมาร้อยเรียงสืบสานงานสุขภาพ Unseen Health ที่พังงา ก็ต้องมาหาผู้รู้ นะครับกูรู ซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานสุขภาพที่พังงาได้ดี
สวัสดีค่ะพี่ศักดิ์
สวัสดีครับ มาครั้งนี้ต้องการมาร้อยเรียงสืบสานงานสุขภาพ เพราะนั้นเราต้องการกูรู unseen พาไปดู unseen
อันเตรียมสุขภาพใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อุ้ยที่พังงามีเยอะเลยพี่ถ้าพี่อยากจะไปดูเดี๋ยวพาไปแหวกให้ดู แต่ไม่ได้แหวกยาวนะพี่จะบอกให้
เอาตายแล้วตกใจ
พี่พาไปแหวกด้านสุขภาพค่ะของอำเภอเมืองพังงาค่ะ
ครับ
ขอเชิญเลยค่ะพี่ขอเชิญเลยค่ะ
โอ้โหยินดีมากเลยครับผมในฐานะ ตัวแทนภาคประชาชน แล้วก็พาคลังสมอง ภาคประชาชนมา ดูสิ่งที่ดีพังงานะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยอยากจะ ให้คุณเยาได้เล่าถึง งานสุขภาพที่พังงานะครับคุณเยาได้ ร่วมกับทีมงานในการขับเคลื่อนยังไงบ้างครับ
อ๋องานด้านสุขภาพ
ครับ
อำเภอเมืองพังงาเรานะคะทำตามกลุ่มวัยต้องเอาสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วยค่ะ
แว่น
เป็นอำเภอที่อยู่ทางภูเขาแล้วก็อยู่ในทะเลเหมือนกันค่ะมีทั้งสองแห่ง เป็นพื้นที่ที่กว้างมากค่ะเพราะว่านั่งรถวันเดียวก็ไม่ ไปไม่ถึงไม่ทั่วค่ะ
ครับ
เพราะว่าต้องลงทะเลรถไปไม่ได้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เราภาคภูมิใจมากเลยค่ะคือเรื่องของผู้พิการซึ่งผู้พิการของอำเภอเมืองนะคะ
ครับ
จะมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันกับคนปกติค่ะเพราะว่าไปทำงานที่ไหนหรือว่าเดินไปทางไหนคนปกติก็สามารถที่จะช่วยดูแลแล้วก็ทางผู้พิการคนพิการไม่เป็นภาระให้สังคมของอำเภอเมืองเลยนะคะ
คงไม่ได้ทำคนเดียวแน่
อ๋อพี่หนูจะทำคนเดียวได้ไงหนูไม่ใช่พระนารายณ์นะพี่
โอ้โหมืออาชีพอย่างเงี้ยต้องมีทีมงาน
โอ้ทีมงานหนูเยี่ยมไปเลยพี่
เป็นยังไงบ้างไหนเล่าประสิทธิภาพของทีมงานให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อ คือ หนูจะต้องทำงานโดยการจับมือ แล้วก็ขยับปรับเปลี่ยนการทำงานจะต้องครบ 360 องศา
360 องศา
เริ่มแรกนะคะ พวกภาคีเครือข่ายต่างๆ เป็นพวกพี่ท้องถิ่น
ท้องถิ่น
ก็จะมีทั้งท้องที่และก็ท้องถิ่นนะคะ
ท้องถิ่นท้องที่และยังมีเครือข่ายอื่นอีกไหมครับ
ก็มีท่านอสมมีวัดมีโรงเรียน ซึ่งท่านผอ.ท่าน พระต่างๆ พระภิกษุสงฆ์แล้วรวมทั้งมัสยิดอะไร ก็ให้ความร่วมมือทั้งหมดค่ะ
นี่ขนาด ภาคีเครือข่ายข้างนอก นะครับยังดูแลได้ขนาดนี้ และคนในองค์กรสาธารณสุขล่ะคุณยาวดูแลยังไงบ้าง
โอ้ยพวกน้องๆนะคะ ไม่ใช่ลูกน้องนะคะ
ใช่ครับ
เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นน้อง
เพื่อนร่วมงานเป็นพี่เป็นน้อง
ค่ะตอนนี้อายุมากที่สุดในอำเภอเมืองก็ต้องเป็นพี่แล้วอะค่ะ
ครับ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ค่ะเป็นพี่ การทำงานนะคะเราก็ใช้พรหมวิหารสี่ค่ะ มีเมตตากรุณา อุเบกขาแล้วก็มุทิตาค่ะที่ใช้กับน้องๆทุกวันนี้นะคะ
โอ้โหนี่ เป็นที่แรกนะ ที่ผมได้ยินคำว่าพรหมวิหารสี่
พี่ศักดิ์คะการทำงานของเรานะคะตอนนี้ต้องใช้ โซเชียลเน็ตเวิร์กนะพี่การทำงานระหว่างสาธารณสุขและภาคต่างๆในพื้นที่ค่ะเราใช้ทั้งไลน์นะคะใช้ Facebook ใช้โทรศัพท์แล้วก็ใช้พวกโปรแกรมต่างๆเข้ามานะคะทำให้การทำงานด้านสาธารณสุขของเราสามารถติดต่อกันเชื่อมต่อกันได้อย่างรวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพค่ะ
โอ้โหนี่สาธารณสุขยุคใหม่
ใช่ค่ะยุคใหม่
<laughs> ภาคประชาชนอยากจะเห็นอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ
ใช่ค่ะพี่ศักดิ์คะเรานั่งนานเมื่อยตูดแล้วลุกขึ้นไปดูในพื้นที่กันดีกว่า
อันนี้มันเบาะนิ่มๆ
ดูแลสุขภาพช่องปากมีฟันครบช่วยขบเคี้ยว และกินผักลดเปรี้ยวหวานมันเค็มถูกปากอร่อยลิ้น หยุดเหล้าบุหรี่ต้านภัยมะเร็งเบาหวานความดันให้สิ้น น้ำอาหารสะอาดไม่ดื่ม
นะครับหลังจากวันนี้เราได้เข้ามาเยี่ยมกลายนะครับดินแดน พังงาที่ว่าสุขภาพดี ยังไม่หมด <laughs> นะครับยังมีจุดเด็ดอีกเยอะ นะครับแต่วันนี้หมดเวลาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า Bird Eye View สวัสดีครับ
สุขภาพดี วิธีไทย เมืองสุขภาพดีสู่วิธีคนไทย80ยังเจ้าเตะปิบดังป้าป้าป้า